หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ บ่ว่าสิเป็นคนไทย คนลาว คนต่างประเทศ มื้อนี้นักล่าถิ่นอีสานก็สิพาเข้าป่าหาขุดเบ้าคือเก่าครับ เป็นหมายคือทางเขื่อนบ้านหนองแปนครับ ป่าไฟไหม้คือเก่า ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับ โอ้ ขี้นาก แมงขี้นากหลายแฮงครับ อยู่ในป่า นะครับ ผมย่างเลาะมา เห็นห้าขวยครับ เรียงกันเลย แต่สิมีขวยอยู่ขวยออกแล้วครับ ไปครับ สิพาไปเบิ่งครับ นะครับ ขวยหนึ่งครับ ออกแล้วบ่จักครับ เป็นฮูอยู่นี่ นี่ครับ ขวยที่สอง โซนนี้มีแหน่อยู่ครับ นี่ครับ ขวยที่สาม ใบไม้ปก ขวยสี่ครับ ขวยน้อยตัวนี้ นี่ครับ ขวยที่ห้า เริ่มออกแล้วครับ เริ่มเห็นฮูออกแล้ว ลางขวยก็บ่ได้ ลางขวยก็ได้ครับ ช่วงนี้ นี่ครับ ขวยนี่ ขวยนี่น่าสิมีอยู่ครับ มาลุ้นเบิ่งขวยแรกครับ อาจจะเป็นขวยออกครับ เราจะขุดเบิ่งครับ พลังยาวเลย โผล่มาตั้งกลางเลย พ้องูครับ นี่ครับ พ้องูเลย โอ้ งูหยังบุนี่ งูน้อย นี่ครับ บนข่อยที่สองครับ ข่อยแรกพ้องูครับ โอ้ย ออกแล้วครับ มาลุ้นครับ มาลุ้น โอ้ เลิกขนาด โอ้ พอแล้วครับ ผ่านครับ มีอยู่ ผ่าน นี่ครับ สังเกตสั่นเบิ่งครับ ถ้ามันมีโตทางในมันสิดังคอแลกคอแลกครับ โอ้ ห้าแล้วครับ หก เจ็ด โอ้ เจ็ดครับ ฮูนี่ ฮูที่สอง ฮูแรกพ้องูครับ วางไว้นี้ครับ จะมาเก็บเอา เบิ่งควายที่สามครับ ไปครับ เบิ่งควายที่สาม โอ้ แมงขี้นากหลายแฮงครับ ควายที่สามครับ เบิ่งครับ โอ้ย ออกแล้วบ่ ออกครับ กวยที่สาม มีแต่มด มดเต็มฮูเลย มีแต่มดครับ กวยที่สามออกแล้ว เบิ่งกวยที่สี่ต่อเลยครับ กวยสามมดออกแล้วครับ มดหลายแฮง กวยสี่กวยน้อยครับ น่าสิมีอยู่ครับกวยนี่ โอ้ย ออกอีกแล้วบ่นี่ ต่อมาอีก โอ้ย พ้ออีกแล้วครับ พ้อจนได้เลย ฮากไม้หลายแฮง โอ้ โอ้ย แต่ฮูเลิกๆ เลย แต่ละฮูนี่สุดยอดเลยครับมื้อนี้ พู้น <coughs> โอ้ย ฝุ่น โอ้ย คักแฮง บักอย่างเลิกเลยครับ ฮูนี่ โอ้ย เกือบสุดด้ามเสียม ได้จักหน่วยบุครับ ไปครับ ไปเบิ่งครับ มาลุ้นนำกันนะครับ ว่าสิได้จักไข่ เลิกแฮง โอ้ย ผ่านครับ หนึ่ง สอง ผ่านครับ สาม ผ่านครับ สี่ ผ่านครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ย เก้าหน่วยครับ ฮูนี่ เมื่อยหนึ่ง <laughs> เมื่อยเติบครับ ฮูนี่ เดี๋ยวเก้าหน่วย ไปครับ ไปเบิ่งขวยสุดท้าย ยังมีหลายแฮง อยู่จุ่มเดียวเลยครับ ห้าขวย หกขวย ได้มาแล้วสองขวยครับ มาเบิ่งขวยสุดท้ายครับ มาเบิ่งขวยสุดท้ายครับ นี่ครับ พ้อแล้ว อย่างงามเลยครับ น่าสิเลิกครับ ปึ้ง สิได้หัวเจียวถึง สอง สาม สี่ ห้า ห้าครับ ควายนี่ อย่างเลิกเลย ห้าหน่วย นำเก็บก่อนครับ ไปครับ โอ้ย ขี้หน้าครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ย ไว้นี่เป็นเก้าเลยครับ เอาอีกครับ ยังอยู่ นี่ครับ บ่ไกลกันครับ เก็บเทื่อเดียว ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง ส่วนครับ ผลงาน เดี๋ยวสิพานับเบิ่งครับ จักหน่อย ตอนนี้ก็เมื่อยแล้วครับ แมงขี้หน้าก็หลายแฮง มาเบิ่งผลงานครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ เก้า 10 11 สอง สาม สี่ 15 16 17 18 19 20 ครับ 20 นี่ภาษาอีสานนะครับ 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 พอดีครับ ว้าย กลับบ้านได้ 40 หน่วย อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้นักล่าถิ่นอีสานนี่นะครับ เพื่อเป็นแรงใจในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับที่รับชมนักล่าถิ่นอีสาน